ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพมาตรฐานบริการสุขภาพปฐมภูมิ พศ 2568 แผนที่และอาณาเขตของหน่วยปฐมภูมิ มีพื้นที่ 2 ตำบล คือ ตำบลเขาปูนและตำบลเขาขาว รวม 14 หมู่บ้าน โดยมีประชากร 5,934 คน 2,089 ครัวเรือน โดยทิศเหนือติดกับตำบลท่างิ้ว ตำบลในเตาและตำบลหนองช้างเล่น ทิศใต้ติดกับตำบลห้วยยอด ตำบลทุ่งต่อ และตำบลปากแจ่ม ทิศตะวันออกติดกับตำบลปากแจ่ม และทิศตะวันตกติดกับตำบลตุ้งต่อ ตำบลปากคม และตำบลปากแจ่ม สำหรับข้อมูลประชากรปี 2568 ประชากร 5,934 คน ชาย 2,915 คน หญิง 3,019 คน สัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิง 0.97 ต่อ 1 คน โดยมีกลุ่มอายุน้อยกว่า 15 ปี 962 คน อายุ 15-59 ปี 3,537 คน และอายุ 60 ปีขึ้นไป 1,445 คน ในปี 2563 ได้มีการจัดตั้งเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิประกอบไปด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาปู และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาขาว โดยมีบุคลากรสาธารณสุขเครือข่ายปฐมภูมิดังนี้ ข้อมูลผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังของ NPCU ผู้ป่วย NCD ทั้งหมด 644 ราย รับยาโรงพยาบาลห้วยยอด 213 ราย รับยารพสต 249 ราย วินิจฉัยเป็นโรคความดันโลหิตสูง 481 ราย วินิจฉัยเป็นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง 221 ราย และกลุ่มโรค NCD สิทธิเบิกได้ 35 ราย โดยได้ข้อมูลจากโปรแกรม HOSxE ข้อมูลทั่วไปของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาปูน วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาปูน เป็นหน่วยบริการที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานภายใต้การบริหารจัดการที่ดี โดยชุมชนมีส่วนร่วม ภารกิจ 1. มุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการสุขภาพแบบองค์รวม เน้นประชาชนพึ่งตนเองได้ 2. พัฒนาระบบสุขภาพสถานบริการให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน 3. บูรณาการความร่วมมือสร้างสุขภาพกับภาคีเครือข่าย สู่การสร้างสุขภาวะที่ดี บุคลากรมีคุณภาพ ระบบสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ โครงสร้างบุคลากรอยู่ภายใต้การบริหารของนางพัชรา ทิติกรกิจ ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาปูน กลุ่มงานส่งเสริมป้องกันควบคุมโรค นางสาวนุงนภาติลกสุวรรณ นางสาว Sintira หลักศิลา นางสาวจันจิรา วรรณบวร กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัว นางสาวอัญชลีแสงเพชรสิริพันธ์ นางสาวชิจนกนกแก้ว นางสมพรสวัสดิ์หิรัญ กลุ่มงานบริหารสาธารณสุข นางสาววิลาวันกัตกูล นางสาววันวลีชัยพิทักษ์ ที่ตั้งและอาณาเขตของรพสตเขาปูน มีพื้นที่ 7 หมู่บ้าน ประชากร 2,914 คน 997 ครัวเรือน โดยมีทิศเหนือติดกับหมู่ที่ 2 ตำบลท่างิ้ว ทิศใต้ติดกับหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยยอด ทิศตะวันออกติดกับตำบลปากแจ่ม และทิศตะวันตกติดกับตำบลเขาขาว ประชากรที่รับผิดชอบปี 2568 เพศชาย 1,458 คน เพศหญิง 1,486 คน สัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิงประมาณ 0.98 ต่อ 1 คน รวม 2,914 คน โดยมี 997 ครัวเรือน ประชากรตามกลุ่ม We Can Do วัยทำงาน 15-59 ปี จำนวน 1,856 คน วัยเรียน 6-14 ปี จำนวน 349 คน วัยเด็ก 0-5 ปี จำนวน 72 คน หญิงตั้งครรภ์จำนวน 23 คน ผู้ป่วยเรื้อรังจำนวน 433 คน ผู้พิการด้อยโอกาสจำนวน 20 คน และผู้สูงอายุจำนวน 696 คน 5 อันดับโรคผู้ป่วยนอก 1. Essential Hypertension 2. Acute Nasopharyngitis 3. DM Type 2 4. Dyspepsia 5. อาการมึนหรือเวียนศีรษะ รายงานสถานะการเงิน ณ วันที่ 30 กันยายน 2567 เงินฝากธนาคารคงเหลือ 1,184,817 บาท 23 สตางค์ และรายงานสถานะการเงิน ณ วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 เงินฝากธนาคารคงเหลือ 1,667,358 บาท 53 สตางค์